ลูก เผอิญว่าแม่ได้ยินข่าวมาว่าธุรกิจของแกกำลังไปได้สวยเลยนี่
ใช่แล้วครับแม่ แล้ว แม่มีอะไรหรือเปล่าครับ คือถ้าแม่ไม่มีธุระสำคัญอะไรเนี่ยผมขอให้แม่กลับไปก่อนได้ไหมครับ
เดี๋ยวสิน็อต กว่าแม่จะตามหาแกเจอน่ะแม่เที่ยวถามคนนั้นคนนี้จนแม่เหนื่อยไปหมดแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นน่ะน็อตก็คุยกับแม่หน่อยสิคือเรื่องเป็นแบบนี้นัทอ่ะอายุยี่สิบห้าแล้วนะลูกแต่ว่านัทอ่ะยังไม่มีงานมีการทำมั่นคงเลยไม่มีลูกไม่มีเมียไม่มีอนาคตเลยอ่ะน็อตแล้วแม่ก็ได้ยินข่าวมาว่าแกน่ะเป็นเจ้าของบริษัทใหญ่โตไม่ใช่เหรอถ้างั้นอ่ะก็หางานให้นัททำหน่อยสิลูกนัทมันจะได้ดูดีขึ้นไงแล้วก็ช่วยซื้อรถซื้อบ้านให้น้องหน่อยนะลูกนะแล้วที่สำคัญค่าสินสอดของนัทอ่ะแกก็ต้องช่วยจ่ายนะน้องมันจะได้แต่งงานง่ายขึ้นไงแบบเนี้ยแม่จะได้สบายใจไงน็อตแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ แม่กะว่าจะย้ายมาอยู่กับแกไงถ้าเกิดว่าแม่แก่ตัวลงจะได้มีคนดูแลแม่ไง
แม่ครับ แม่พูดอะไรออกมา แม่คิดได้ยังไงเนี่ย ทำไมแม่เห็นแก่นัดขนาดนั้นน่ะ แม่ก็เป็นแม่แท้ๆของผมเหมือนกันนะครับ
ก็ใช่ แกเป็นลูกชายที่ดีที่สุดของแม่เลยแล้วฉันก็เป็นคนคลอดแกออกมาเพราะฉะนั้นเรื่องแค่นี้แกก็ต้องช่วยน้องสิน็อต
แม่ครับ แม่พูดอะไรของแม่ออกมาเนี่ย แม่จำได้ไหมครับ ตอนที่ผมยังเด็กอ่ะ บ้านเราจนมากแทบไม่มีข้าวจะกิน ตอนนั้นแม่อยู่ที่ไหนครับ และผมก็จำได้แม่นเลย ผมเคยไปหาแม่ที่บ้านผัวใหม่ของแม่ตอนนั้นน่ะแม่กำลังกินข้าวอยู่บนโต๊ะบนโต๊ะอาหารเนี่ยมีอาหารเต็มไปหมดเลย ตอนนั้นผมหิวมากผมเลยเอื้อมมือไปหยิบหมูมากินชิ้นหนึ่ง แต่แม่กลับตบปากผมแล้วก็เอาไม้ตีผมจนร่างกายผมเนี่ยมีแต่รอยช้ำเต็มไปหมดแล้วก็บังคับให้ผมคายออกมาแม่บอกกับผมว่าผมไม่สมควรกินมัน
น็อตแม่แก่แล้วนะลูกไอ้เรื่องพวกนั้นอ่ะแม่จำไม่ค่อยได้หรอกเพราะงั้นอ่ะแกจะพูดถึงมันทำไมต่อให้แกพูดออกไปก็ไม่มีคนเชื่อหรอก
แม่ไม่อยากให้ผมพูดเรื่องเก่าๆเป็นเพราะแม่รู้ดีอยู่แก่ใจใช่ไหมครับว่าแม่ทำอะไรไว้กับผมบ้าง แม่ทำแต่เรื่องแย่ๆไว้กับผมตั้งมากมาย ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ย ผมต้องไปช่วยพี่มายกับพี่ปอนทำงานในสวนทำงานอย่างหนักแต่แม่ไม่เคยมาช่วยอะไรพวกเราเลย
แล้วมันยังไงอ่ะนั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกมันปะเกี่ยวอะไรกับฉันฉันต้องมีงานอย่างอื่นต้องทำเนี่ย
แต่แม่เป็นแม่ยังไงล่ะครับแม่ทำให้พวกเราเกิดมาแม่ควรจะเลี้ยงดูพวกเราเลี้ยงพวกเราให้ดีที่สุดไม่ใช่ลำบากแล้วก็ทิ้งพวกเราไป ตอนนั้นน่ะ ผมสงสารพี่มายกับพี่ปอนมากที่เขาต้องทำงานอย่างหนัก ผมเลยคิดว่าผมจะลาออกจากโรงเรียนเพื่อแบ่งเบาภาระพวกพี่เขาแต่พี่มายกับพี่ปอนก็บอกผมว่า ไม่เป็นไรต่อให้ลำบาก เขาก็ดู